สวัสดีครับ Smart Thai Life อี พี ใหม่ครับ ก็มาที่วัดตาลนะครับ ตามที่เคยเสนอคลิปไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ อ่าวันนี้ก็ลงมาที่วังมัจฉานะครับ หรือว่าแพให้อาหารปลานะครับ ก็ค่อนข้างมีปลาชุกชุมเลยครับ ที่วัดตาลแห่งนี้นะฮะอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆค่ายภาณุรังสีอย่างที่เคยบอกไปครับ อยู่บริเวณติดกันเลย นี่ครับบริเวณตรงแพปลาเนี่ยก็มีตั้งแต่ตรง ชานบันไดเลยครับพอลงมาถึงปุ๊บ เราก็เห็นเลยพวกปลานะครับปลาเล็กปลาน้อย นะครับ ก็ลงมาเตรียมรอรับอาหารปลานะครับ ที่ทางญาติโยมจะมาโปรยทานให้นะครับ อ่า เดี๋ยวดู คุณแม่น้องสมาร์ทกับสมาร์ทให้อาหารปลานะครับ นี่ครับ โปรยกันอย่าง โปรยทานเลยทีเดียว ปลาหลายร้อยตัวนะครับ หัวเราะอย่างอารมณ์ดีนะครับ ใครอยู่ในอำเภอเมืองราชบุรีนี้ก็มาได้นะครับก็อยู่ไม่ไกล จากย่านหลักเท่าไหร่นะครับ แวะมาได้ครับวัดตาลครับมาให้อาหารปลากันนะครับสวัสดีครับ